สวัสดีค่ะ เปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมที่ดินอีกหนึ่งพิกัดค่ะ อยู่ในหมู่บ้านฟลอร่า วิลล์นะคะ หมู่บ้านฟลอร่า วิลล์นะคะ ซอยสุวินทวงศ์สามสิบแปดนะคะ ถนนสุวินทวงศ์นะคะ ตรงนี้จะอยู่ในแขวงลำผักชีค่ะ แขวงลำผักชีหนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่ในหมู่บ้านฟลอร่า วิลล์นะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะอยู่ติดกับบ้านหลังนี้เลยนะคะ บ้านหลังเนี่ยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ที่ดินของเรานะคะจะเริ่มจากตรงนี้ค่ะ เก้าสิบหกจุดสาม ตารางวานะคะสำหรับตรงนี้นะคะหญ้าอาจจะรกนิดนึงนะคะ เก้าสิบหกจุดสาม ตารางวาตรงนี้นะคะ หน้าที่ดินกว้าง สิบห้าจุดหกหนึ่ง เมตรค่ะ ด้านหลังที่ดินกว้าง สิบห้า อ่า สิบห้าจุดสาม สามสิบเจ็ด เมตรนะคะสำหรับด้านหลังของที่ดินนะคะ ด้านหน้าก็คือ สิบห้าจุดหกหนึ่ง เมตรนะคะ ถนนค่ะเพื่อนขอบอกว่าติดถนนคอนกรีตเลยนะคะ ถนนคอนกรีตเรากว้าง สิบหก เมตรนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปาคูระบายน้ำพร้อมค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ซอยสุวินทวงศ์สามสิบแปด เขตหนองจอกค่ะ กรุงเทพค่ะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ ซื้อผ่อนก็ผ่อนกันยาวๆไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะนะคะ ในเขตกรุงเทพมหานครค่ะอันนี้ที่ดินในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ถ้าสนใจรีบทักมาเลยนะคะ อยู่ในหมู่บ้านฟลอร่า วิลล์ค่ะ ซอยฟลอราฟรีซีเอ่อฟลอราแคทลียาค่ะสำหรับซอยที่เข้ามานะคะ คือเข้ามาเจอวงเวียนนะคะ แล้วก็ตรงเข้ามาตรงเข้ามานะคะ ก็มาเลี้ยวซ้ายจะมายังที่ดินแปลง เก้าสิบหกจุดสาม ตารางวาของเรานะคะสำหรับตรงนี้ค่ะ แปลงนี้คือติดถนนคอนกรีตกว้างมากค่ะ ถนนคอนกรีตกว้าง สิบหก เมตรค่ะ ตรงนี้แปลงนี้สวยงามมากเลยค่ะนะคะ เป็นที่ดินในกรุงเทพมหานครนะคะ รีบทักเปิ้ลมาได้เลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ เหมาะสำหรับอ้อเปิ้ลลืมบอกค่ะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ เพราะเขาอยู่ในหมู่บ้านฟลอร่า วิลล์ค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ พื้นที่สีเขียวนะคะ เหมาะที่จะสร้างบ้านที่อยู่อาศัยบ้านพักผ่อนหย่อนใจนะคะ รีบทักมานะคะสำหรับที่ดินในกรุงเทพมหานครนะคะ เขตหนองจอกค่ะ ซอยสุวินทวงศ์สามสิบแปด นะคะ อยู่บนถนนสุวินทวงศ์นะคะ หมู่บ้านฟลอร่า วิลล์ค่ะสำหรับแปลงนี้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เพจขายที่ดินค่ะเปิ้ลนักขนันค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า ค่ะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ